สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผม ครับคลิปนี้นำเอาพระดีพระเก่าราคาจับต้องได้นะครับที่ แหมจะจะบอกว่าไม่ว่าจะพึ่งพุทธคุณหรือพึ่งพุทธพาณิชย์ก็ย่อมได้นะครับผมได้ทั้งสองอย่างได้ทุกรูปแบบเลยดีกว่าว่างั้นเถอะนะครับผมเพราะเป็นพระที่ มีอายุเก่าแก่มากพอสมควรยุคเดียวกับหลวงปู่สุขก็ว่าได้นะครับผมหรือพระเผลอๆอาจจะแก่กว่าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องขออนุญาตลงรายละเอียดดังต่อไปนี้องค์นี้ผมขยายกว้างขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยที่ผมจะลงรายละเอียดเนี่ยนะครับผมผมขออนุญาตวัดซะก่อนเนาะเดี๋ยวจะลืมนะเพราะว่าเพิ่งวัดมาเดี๋ยวจะลืมนะครับผมพระองค์นี้ผมขยายขึ้นมานิดนึงนะครับผม นะครับพระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับขนาดความกว้างนะครับวัดจากตรงนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม และความสูงนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับผม บวกลบอย่างละมิลนะครับบวกลบบวกลบอย่างละมิลนะนะครับผมบางทีก็อาจจะมี ใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้นิดนึงหรืออาจจะตัดชิดแคบกว่านี้เลยก็ก็มีนะครับผมยิ่งเป็นพระเก่าๆด้วยว่า ยิ่งเป็นพระรุ่นยุคเก่าๆแล้วแบบอยากจะบอกว่า เอามาตรฐานเป๊ะๆเลยไม่ได้นะครับบางทีห่างกันถึงสองมิลก็มีนะครับผมนะครับอ่ะมา เดี๋ยวผมขออนุญาตลงรายละเอียดเลยนะครับผมพระองค์นี้ผมเชื่อว่าท่านที่คร่ำวอดในการเล่นพระเครื่องนะครับเนื้อดินชินผงก็น่าจะทราบดีนะครับแน่นอนครับองค์นี้ เป็นของใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาของท่านหลวงปู่ทองวัดลาดโยธาครับผมนะครับเป็นพระของท่านหลวงปู่ทองวัดลาดโยธานะครับผม กรุงเทพนะครับเป็นของท่านหลวงปู่ทองหลวงปู่ทองวัดลาดโยธาขออนุญาตเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับผมเผื่อบางคนยังไม่รู้ยังไม่ได้เข้าไปอ่านหรือยังไม่รู้จักนะครับผม หลวงปู่ทองวัดลาดโยธาถ้าจะว่าไปต้องบอกว่าอยู่ในยุคเดียวกันกับท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับแล้วก็ยังเป็นต้องถือว่าเป็นศิษย์ผู้น้องนะครับซึ่งมีอายุยืนยาวนะมากนะครับถึงร้อยกว่าปีนะครับร้อยสิบเจ็ดปีหรือไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับผมและ เป็นศิษย์ผู้น้องที่ไปร่ำเรียนจากท่านหลวงปู่แสงนะครับวัดมณีชลขันธ์นะครับผม รุ่นเดียวกันกับ ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีแต่เป็นศิษย์น้องต้องเรียกว่าเป็นศิษย์น้องนะครับผมนะครับ เอาจริงๆอะนะครับผมถ้าเอาเพียงแค่นี้ก็น่าจะโอ้โหน่าเก็บมากแล้วนะครับผมอยู่ในยุคเดียวกับสมเด็จโตนะครับและยังเป็นสหธรรมิกนะเออนะครับเป็นสหธรรมิกนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเพื่อนนะครับร่วมสายร่วมสายด้วยด้วย ด้วยก็ว่าได้เนาะนะครับผม เป็นสหธรรมิกกับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ยุคเก่าๆมีใครอีก ยังเป็นสหธรรมิกะนะครับนะครับยุคเดียวกันกับ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฤทธิ์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ถ้าถามถึงว่า ใครเป็นลูกศิษย์บ้างแหมถ้าไม่เอ่ยนี่ก็น้อยคนที่จะไม่รู้จักพอเอ่ยปุ๊บทุกคนร้องอ๋อทันทีนะครับผม นะครับลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะครับนะครับ เรียงเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะเอาพอสังเขปเนาะนะครับผมก็คือหลวงปู่เผือกแห่งวัดกิ่งแก้วนะครับก็เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผม หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกแหมนะสุดยอดเมตตามหาเสน่ห์นะครับผมแห่งประเทศเลยก็ว่าได้นะครับหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับผม แน่นอนครับถ้ามีหลวงพ่อเหลือแล้วจะขาดไม่ได้อีกองค์หนึ่งนะครับผมอีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่ออีครับหลวงพ่ออีแห่งวัดสัตหีบนะครับผมก็เป็นลูกศิษย์ของท่านเหมือนกันนะครับฟังแค่นี้นะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับผมน่าเก็บน่าใช้มากแต่ว่าพระของท่านราคาไม่แพง ยังไม่แพงนะครับเป็นบางพิมพ์ทั้งนั้นที่แพงนะครับอย่างพิมพ์พระปิตาองค์เนี้ยนะครับผมนะครับน่าเก็บน่าใช้มากเป็นพระ เก่าแก่ตั้งแต่ปีหกกว่า สองพันสี่ร้อยหก กว่าไปถึงไม่เกินเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบสองเต็มที่ นะครับผมนะครับสร้างไว้ในยุคโอ้โห ต้องเรียกว่ายุคเก่ามากนะครับผมนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บน่าใช้มากโดยเฉพาะราคาไม่แพงแล้วก็พระของท่านเนี่ยนะครับผมสร้างไว้หลายรูปแบบมากโดยเฉพาะ หลังยันตรีบ้างอะไรบ้างเยอะมากก็พอสมควรจึงทำให้ราคาพระเครื่องของท่านเนี่ยแพงเป็นบางรุ่นนะครับแต่ในรุ่นใกล้ๆกันทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งพิมพ์พระปิตาเนี่ยก็ยังอยู่ในไม่เกินหลักพันกลางไม่เกินหลักพันกลางเท่านั้นเองโดยเฉพาะองค์นี้นะผมบอกให้เลยนะจับต้องได้นะไวๆนะเดี๋ยวหายนะครับผมเพราะเดี๋ยวว่าก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าขออนุญาตลง section แรกก่อนนะครับ section ต่อไปก็จะแพงกว่านี้อีกนะครับถ้าเขาไม่เอานะใครไม่เอานะต้องบอกว่าจะเสียดายมากนะครับผมพระปิดตาพิมพ์นี้นะครับรุ่นนี้พิมพ์นี้จะมีหลังยันก็มีหลังเรียบก็มีนะครับแล้วก็มีทั้งเนื้อดิน นะครับเนื้อตะกั่ว เนื้อผง และก็เนื้อดินผสมว่าน องค์นี้ แหมบอกบอกว่าหายาก ตอนเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยหายากอีกแล้วแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเนื้อดินผสมว่านครับเป็นเนื้อดินเข้าว่านนะครับถ้าใครได้สองแล้วจะบอกโอ้โหซึ้งตามากเป็นเนื้อดินเข้าน้ำว่านเข้าว่านนะครับผมแล้วเอามาผสมผสานนี้มีเนื้อดินเนื้อเนื้อกับเนื้อดินผสมว่านแล้วก็ยังมีเนื้อดินผสมผงแล้วก็เนื้อผงแล้วก็เนื้อโลหะก็คือเนื้อตะกั่ว เท่านั้นเองมีอยู่แค่ สามสี่ อย่าง สามสี่ อย่างประมาณสี่อย่างนะครับ เล่นง่ายไม่ยากแล้วก็มีทั้งหลังยันและไม่ยันนะครับองค์นี้เป็นหลังเรียบแน่นอนครับเนื้อว่านส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหลังเรียบมากกว่าหนัง มากกว่าหลังยันเพราะว่าการกดยันเข้าไปหรือว่าพิมพ์เข้าไปมันจะติดยากไงนะครับน้อยน้อยอย่างน้อยน้อยองค์นักที่จะมีหลังยันในพิมพ์ที่เป็นเนื้อดินผสมว่านแบบนี้หายากครับนะครับส่วนใหญ่จะเจอแต่เนื้อดินล้วนๆแล้วก็ข้างด้านหลังก็จะมียันนะครับเพราะมันจะจะพิมพ์ง่ายจะกดง่ายนะครับผม อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับใครก็ฟังตั้งแต่ต้นแล้วว่าอาจารย์ท่านเป็นใครแล้วก็ลูกศิษย์ท่านเป็นใคร ท่านว่าน่าเก็บไหมถ้าน่าเก็บด่วนๆเลยครับเดี๋ยวหายนะครับหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเก่งในทาง ก็ต้องบอกว่าแคล้วคลาดคงกระพันแคล้วคลาดนี่มาอันดับหนึ่งเลยนะครับผมนะครับไปถามคนดอนเมืองรู้นะครับนะครับอ่ะโอเคเราไม่ต้องพูดเยอะเอาแค่นี้ก็พอเนาะ เอาไปนะครับผมองค์นี้นะครับเอาไป สองพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อนะครับผมแพงผ่านครับนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อส่วนลูกค้าเก่าก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะครับผมเช่นเดิมนะครับผม ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผม section ต่อไปขึ้นครั้งละ หนึ่งพัน บาทนะครับใครไม่เอาผมถือว่าพลาดนะครับและองค์นี้ถือว่าอยู่ในสภาพ กำลังน่ารักน่าใช้อ่ะนะครับผมโดยมีขนาดอย่างเมื่อกี้บอกไปแล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรคูณ สองจุดสี่ เซนติเมตรนะครับผมพระยังถือว่าน่ารักน่าใช้นะครับผมบางองค์สึกกว่านี้นะครับบางองค์สึกเลยนี่เขาไม่เห็นตุ่มก็มีนะครับก็ยังขายกัน สองพัน สองพัน กว่าเลยนะครับผมเอาแค่พระสวยๆสภาพอย่างเงี้ยถือว่ายังสวยอยู่น่ารักสภาพเนี้ยไม่มีต่ำกว่า สามสี่ พัน สี่ห้าพัน นะครับผมเอาแค่ สองพันห้าร้อย นะครับลูกค้าเก่ายังได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับเอาได้เอาครับเชื่อผมเป็นพระเก่าที่น่าเก็บมากนะครับผมก็คิดดู ศิษย์อาจารย์เดียวกันกับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับนะครับผมอ่ะใครต้องการด่วนๆครับแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ นะครับขออนุญาตนะครับเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะแคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้แหละครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับผม ขออนุอนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะครับผมห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้ นะครับผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับไม่อยากเอาแบบเขาเรียกอะไรเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองเอากระดูกมาแขวนคอผมไม่เอาไม่ทำ นะครับผมโอเคนะครับผมดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเอาไปนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายผมบอกทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมพระอย่างนี้ใครดูเก๊ก็ภาษาจีนครับหมอเกาฉับแปลว่าคบไม่ได้แล้วแสดงว่าเล่นพระไม่เป็นหรือว่าเจ้าเล่ห์หรือว่าลูกเล่นนะครับพระดูง่ายครับธรรมชาติสูงนะครับเก็บเก่ามาอย่างไงใช้มาอย่างไงไปอย่างนั้น โอเคเป็นไงเข้าใจเนาะมามาส่องพระกันดีกว่าเดี๋ยวผมขยายก่อนเนาะ นี่ขยายให้ดูชัดๆก่อน เห็นไหมครับภาษาเซียนพระเนี่ยเขาเรียกว่าแกะสดเลยเห็นไหมครับเห็นบล็อกเห็นเดี๋ยวขออภัยนะครับผมปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยดูพิมพ์ทรง อย่างเงี้ยเหมือนแกะสดเลยไม่มีการแบบเขาเรียกอะไรนะถอดพงถอดพิมพ์อะไรไม่มี นะครับแล้วเนื้อหาเนี่ยความเก่าก็ฟ้องแล้วนะครับผมความเก่าฟ้องนะครับผม นี่ ไม่ใช่เนื้อดินล้วนแต่เป็นเนื้อดินผสมเข้าว่าน น้อยครับมีน้อยครับมีน้อยนะเดี๋ยวหดลงมา มา เนี่ยครับเห็นไหมครับ ดูง่ายเลยครับนะครับพระอย่างนี้นี่โอ้โห เขาเรียกว่าภาษาเซียนพระสมัยก่อนเรียกว่าแท้ร้อยเมตร นะครับแท้ร้อยเมตร ราคาไม่หยุดแค่นี้นะครับผมใครเอาได้เอานะ นะครับ ยิ่งเป็นพระยุคเก่าด้วยนะ นะครับยุคเดียวกันเป็นแหมเป็นทั้งสหธรรมิกกับ หลวงพ่อเงินบางคลานเลยนะวัดบางคลานนะครับผมนะครับ อืมหลวงพ่อแช่ม นะครับหลวงพ่อแช่ม วัดตะก้อง นะครับเป็นสหธรรมิกกันนะครับผม แล้วก็หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังเออเมื่อกี้ลืมบอกไปนะเป็นสหธรรมิกกับท่านหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยนะครับผม สร้างพระใกล้ๆกันนะปีหกกว่า อืม สวยไหมครับ แหมเนื้อนี่แน่นๆเลยเนื้อแบบ คือดูปั๊บรู้เลยว่านี่เป็นเนื้อดินนะแต่ผสมว่านผสมหลายอย่างเลยลงไป นะครับสุดยอดอาถรรพ์เลยนะครับเนื้อดิน แล้วก็ผสมว่านอย่างนี้ อย่าพลาดครับเชื่อผมนะครับยิ่งสายมูแล้วอย่าพลาด เอาได้เอาเชื่อผมราคาแค่นี้โอ้โหสบายครับ นะครับ อืม อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะได้ ไม่นานเผื่อจะเผื่อจะเผื่อไว้ก่อนเนาะถ้าลงได้ถ้าลงได้นะถ้าลงไม่ได้ก็เป็นพรุ่งนี้ลงอีกทีหนึ่งนะ เอาองค์นี้ก่อนนะเชื่อผมผมมีองค์เดียวด้วยนะครับพิมพ์นี้มีองค์เดียวนะครับมีองค์อื่นอีกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปค้นๆดูก่อน น่าเก็บมากผมบอกให้เลยน่าเก็บมาก อืม โอเคนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ